ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำธรรมะ ข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์ กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะเป็นการช่วยคนให้มีปัญญาให้เป็นคนดี พ้นทุกข์มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นกุศลอันสูงสุด ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี กับคำทำนาย วันที่ แปด เมษายน เทวดาจะลงมาช่วยปัดเป่าโรคระบาด โดยหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ถ้าพูดถึงชื่อของหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หลายคนที่ติดตามความเป็นไป ประหนึ่งประเทศไทยมีกระทรวงเวทมนต์ ผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในลิสต์รายชื่อต้นๆ ถึงความแม่นยำในการทำนาย ชนิดที่ว่าแทบจะไม่ต้องเอ่ยออกไป หมอบีก็สามารถบอกได้หมดว่าอะไรคืออะไร เพราะนอกจากจะสื่อวิญญาณได้ อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือลูกศิษย์ของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ ที่คอยช่วยเหลือติดตามเวลาหลวงพ่อไปรับกิจนิมนต์ หรือไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเปิดรับบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุ หมอบีได้เล่าเรื่องตำนานโรคระบาดจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ซึ่งเป็นเรื่องราวของผีท่านหนึ่งที่อยู่ในอดีตพระราชวังเก่า โดยผีตนนี้ได้ทำนายเอาไว้ว่าอีกหนึ่งร้อยปี ประเทศไทยจะเกิดโรคระบาดหนัก เช่นเช่นเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว ก็เกิดโรคระบาดไข้หวัดใหญ่ หรือการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซา ซึ่งเป็นโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจ และพอเหมาะพอเจาะและพอดี คือตอนนี้ครบหนึ่งร้อยปีพอดีแล้ว ผมก็รับฟังมา แต่มันดันมาเชื่อมโยงกับช่วงโควิดตอนนี้ อาจจะออกชื่อเป๊ะๆไม่ได้ แต่ถ้าใครไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ก็น่าจะเจอ เป็นเรื่องของพระตำหนักหนึ่ง อยู่ในกรุงเทพนี่แหละเป็นวังของพระองค์หนึ่งแต่ถ้านับเวลาความประหลาดอยู่ที่เวลานี่แหละ
ช่อง มัจฉาเสียงธรรม
ซึ่งพระตำหนักนี้ถูกย้ายออกมาจากวังหลวง และออกมาตั้งในอีกสถานที่หนึ่ง เพื่อให้ท่านผู้หนึ่งมาประทับ และวางแผนจะสร้างพระราชวังขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งขออนุญาตใช้คำสามัญชน คือพระองค์จะใช้ในการมาตัดผม อาบน้ำ ล้างตัว และพระตำหนักนี้อยู่ริมน้ำ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่ และก็เป็นเรื่องราวของผีท่านหนึ่ง ที่จะดูแลรักษาพระองค์ท่านตลอด มันก็มีเรื่องราวแปลกๆตามเรื่องเล่านะเพราะจริงเท็จเราอ้างอิงอะไรไม่ได้เลยซึ่งการย้ายมาสร้างตำหนักนี้เวลาประมาณเดือนมีนาถึงเมษา สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ซึ่งมันตรงกับช่วงเวลาที่โควิด สิบเก้า แพร่อย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามตำนานที่ได้ยินมาก็คือผีท่านนั้นที่ดูแลพระองค์อยู่ให้เล่าให้ฟังว่าอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาเดียวกันจะเกิดเรื่องโรคระบาดอย่างรุนแรงรักษายากฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายจะไปพีคที่สุดคือสูงที่สุดคือ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาว่าอย่างนั้น เพราะตามบันทึกวันที่พระองค์เสด็จมาประทับคือในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ก็หนึ่งร้อยปีบวกไปอีกหนึ่งปีก็จะพีคที่สุดในประเทศไทยตามที่เขาว่าแบบนั้นนะพีคทุกอย่างมันต้องใช้เวลาไปอีกในระดับหนึ่งและดีขึ้นในช่วงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันแปลกดีที่ผีตนนี้มาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและได้สั่งให้เทวดาตนหนึ่งคุ้มครองประเทศหลังจากผีตนนี้จะไม่อยู่แล้ว พอครบหนึ่งร้อยปีก็ให้เทวดาตนนี้มาช่วยปัดเป่าตามตำนานที่เขาว่าแบบนั้นนะ เพียงอีกประมาณเดือนหนึ่งเทวดาตนนี้จะมาและพำนักอยู่ที่พระตำหนักนี้แล้วจากนั้นค่อยๆดีขึ้นซึ่งเขาบอกด้วยนะว่าวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเชื่อได้น้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ confirm เพราะเทวดาจริงๆอาจจะหมายถึงวัคซีนหรือเปล่าในบันทึกบอกไว้แค่นี้เพราะผีตนนี้ได้แสดงตามพระองค์ท่านไปแต่ส่วนของบันทึกผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบันทึกเอาไว้ซึ่งเชื่อได้แค่ไหนผมก็ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่ผ่านตาเรามาเราก็เก็บมาเล่าให้ฟังและผีท่านนั้นที่หมอบีกล่าวถึงก็น่าจะคือท้าวหิรัญพนาสูรตามตำนานได้ปรากฏขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท้าวหิรัญพนาสูรปรากฏขึ้นในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคำว่าหิรัญหมายถึงเงินสีเงินหรือบางแห่งแปลความหมายว่าทองส่วนพนาสูรเป็นคำเชื่อมกันระหว่างพนาแปลว่าปากกับอสูรดังนั้นจึงสื่อความหมายถึงเทพาสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่า ซึ่งพระองค์ทรงเรียกว่าท้าวหิรัญฮูมีผู้อธิบายว่าฮูมาจากฮูในภาษาอังกฤษเนื่องจากในปีพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่ยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนั้นทรงเสด็จประพาสมณฑลพายัพ ซึ่งเส้นทางในสมัยนั้นเต็มไปด้วยป่าเขา พยันตรายต่างๆมากมาย และโรคภัยไข้เจ็บ
ช่อง
ขณะเมื่อทรงจะออกจากอุตรดิตถ์
มัจฉาเสียงธรรม
ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จรู้สึกหวั่นวิตกต่อพยันตราย พระองค์จึงทรงมีพระราชดำรัสว่า ธรรมดาเจ้าใหญ่นายโตจะเสด็จณที่แห่งใดๆก็ดี คงจะมีทั้งเทวดาและปีศาจหรืออสูร อันเป็นสัมมาทิฏฐิคอยติดตามป้องกันพยันตรายทั้งปวง มิให้มากล้ำกรายพระองค์และบริวารผู้โดยเสด็จได้ ถึงแม้ในการเสด็จครั้งนี้ก็มีเหมือนกัน อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีความวิตกไปเลย ด้วยกระแสพระราชดำรัสดังกล่าว ทำให้บรรดาข้าราชบริพารขุนนางใหญ่น้อย อุ่นใจคลายกังวล ในขณะที่เสด็จประพาสนั้นปรากฏว่ามีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเกิดนิมิตฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่งร่างสูงใหญ่ล่ำสันบอกนามว่าหิรันและแจ้งว่าตนเป็นอสูรแห่งป่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติจะคอยดูแลปกป้ององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าราชบริพารในขณะเดินทางจึงทรงโปรดให้ตั้งเครื่องสังเวยในป่าริมพลับพลานั้นและเมื่อทรงเสวยก็จะแบ่งพระกยาหารไปตั้งเป็นเครื่องเซ่นเสมอๆปรากฏว่าการเสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองพายัพครั้งนั้นปราศจากเพศภัยอันตรายไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยและประสบความสำเร็จดังพระราชฤทัยทุกประการด้วยเหตุดังกล่าวการเสด็จประพาสในคราวต่อมาข้าราชบริพารจึงทำพิธีอัญเชิญเทพาสูรที่ปรากฏในนิมิตตามเสด็จไปด้วยทุกครั้งและมีผู้คนมากมายพบเห็นบุรุษในลักษณะโบราณรูปร่างสูงใหญ่นั่งบ้างยืนบ้างตามขบวนเสด็จไปด้วยเป็นอันมากจนข่าวคราวร่ำลือถึงข้าหลวงมณฑลเทศาภิบาลต่างๆทำให้ผู้คนเลื่อมใสเคารพท้าวหิรัญพนาสูรกันตั้งแต่ครั้งนั้นและโปรดให้หล่อรูปท่านท้าวประดิษฐานไว้ประจำพระราชวังพญาไทรูปท้าวหิรัญพนาสูรจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนเคารพกราบไหว้ให้ป้องกันพยันตรายให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ